ก็หลังจากที่นายเอกเนี่ยก็ได้เคลียร์ปัญหากับไอ้เจ้า X ไปอะเนาะนายเอกเนี่ยก็เลยตกลงกับไอ้ X ว่าจะแบบทำการทดลอง X ดูว่า X เนี่ยทำอะไรได้บ้าง นอกจากการแบบแปลงร่างหรือว่าการกินสิ่งของอะไรก็ได้ X มันก็ตอบตกลงที่จะให้นายเอกเนี่ยทดลองร่างกายมันเพราะว่ายังไงมันก็สามารถฟื้นฟูสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ทั้งหมดนายเอกเนี่ยก็ทดลองร่างกายของ X ช่วงเวลานี้เนี่ยนายเอกกับ X ก็จะอยู่ด้วยกันในห้องแลบเนี่ยแทบจะแบบทั้งวันเลยนะ เป็นเวลาหลายสัปดาห์ X เนี่ยมันก็เรียนรู้วิธีแล้วก็เรียนรู้การใช้คำพูดของมนุษย์ จนมันเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นมนุษย์มากขึ้น หลังจากที่ X เนี่ยมันได้เรียนรู้วิธีการอ่านหนังสือ แล้วมันก็เริ่มเข้าใจภาษาของมนุษย์ X เนี่ยมันก็หาคำตอบได้แล้วเนาะว่าทำไมมันถึงใช้หน้าตานี้เป็นร่างต้นแบบนายเอกอะไรถามไปเนาะว่าทำไม X ถึงใช้ร่างนี้เป็นร่างต้นแบบอย่างนั้นหรอไอเอ็กเนี่ยก็บอกไปว่ามันเป็นเพราะว่าตอนที่ผมเนี่ยเข้าไปในหูคุณ ผมได้กัดกินเซลล์ประสาทความรู้สึกบางอย่างเข้าไปด้วย สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกินเข้าไป ดูเหมือนกับว่าในช่วงเวลานั้นคุณอาจจะกำลังรู้สึกไม่ดี อารมณ์ที่ผมกินเข้าไปเนี่ยอาจจะมีใบหน้าของคนคนนี้อยู่ก็ได้ มันเลยทำให้ร่างของผมเนี่ยกลายเป็นคนคนนั้นนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยแบบอ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะก็ขอโทษละกันนะที่วันนั้นฉันวีนใส่นายฉันก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้ฉันค่อนข้างจะรู้สึกแย่ เอกเนี่ยก็ตอบว่าไม่เป็นไร ผมให้อภัยคุณ นายเอกเนี่ยก็เลยให้เอกเนี่ยลองกินน้ำยาอันนี้ดูเนาะเผื่อว่าแบบร่างกายของเอกเนี่ยจะแบบคงสภาพการเป็นสลามแข็งได้มากยิ่งขึ้นไอเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงที่จะกินเอกก็กินน้ำยาที่นายเอกทำขึ้นมาเนาะหลังจากที่เอกกินเข้าไปเนี่ยนายเอกก็ถามว่ารู้สึกไงบ้างไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดตรงไหนใช่ไหมฉันไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเอกก็ตอบไปว่ารสชาติดีแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยผ่านไปไม่ถึง2นาทีนะอยู่ดีๆไอเอ็กเนี่ยมันก็ปวดท้องนายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยถามไปเนาะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าปวดท้องเนี่ยรีบกินยาแก้ดีกว่านะ รีบล้างมันออก ฉันกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายกับนายไอเอ็กเนี่ยก็บอกว่าไม่ไม่อย่าล้างมันออกกำลังรู้สึกดี แต่มีบางอย่างผิดปกติ ผมรู้สึกเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนอยากจะกอดเขาแล้วร้องไห้นายเอกก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เอ็กพูด ก็เลยถามไปเนาะว่านี่โอเคจริงๆหรือเปล่าไอเอ็กเนี่ยก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็บอกให้นายเอกเนี่ยหนีออกไปจากมัน เพราะตอนนี้เนี่ยมันควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ผมต้องการอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณมากกว่านี้ ร่างกายของผมกำลังจะยึดตัวตนของคุณ นายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในแท้งใสอะเนาะ พอนายเอกเข้าไปอยู่ในแท้งใสได้ไม่นาน นายเอกเนี่ยก็สังเกตว่ามีเยลลี่สลามเนี่ยติดมากับตัวเองด้วย ไอ้พวกสลามที่ติดมากับตัวนายเอกเนี่ยก็กลายร่างเป็นตัวของชิน และพวกสลามพวกนั้นเนี่ยก็ถามไอ้นายเอกไปเนาะว่าทำไมถึงชอบทิ้งจัง ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้ง ทิ้งฉันอยู่นั่นแหละ โกหกจริงๆ นายมันคนขี้โกหก ซึ่งหน้าของชินเนี่ยตอนนี้ก็คือดูเหมือนจะโกรธนายเอกมากๆ นายเอกที่เห็นว่าเป็นชินเนี่ยก็คืองงมากเลยเนาะว่าทำไมถึงดูเหมือนขนาดนี้ทำไมไม่เหมือนสลามเลย อย่างกับว่าเป็นชินตัวจริงๆงั้นแหละ แล้วภาพเนี่ยก็ปรากฏด้านขวา ด้านขวาเนี่ยก็เป็นชินเซียในอีกโลกนึง เป็นชินในโลกวัยเด็ก ชินอีกคนนึงเนี่ยก็ถามไปว่าทำไมพี่ชอบทิ้งผม ไหนพี่บอกว่าจะอยู่กับผม แต่สุดท้ายแล้วพี่ก็หลอกผม พี่นี่แย่จริง ๆ เลย วันนั้นทำไมถึงทำแบบนั้น นายเอกที่เห็นว่ามีชินจากทั้งสองโลกเนี่ยมาอยู่ในโลกนี้นะ ก็เลยแบบงงๆ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้ตัวแล้วแหละเนาะว่าเนี่ยไม่ใช่ฉินตัวจริง แต่ว่าเป็นแค่สลามร่างโคลนนายเอกเนี่ยก็เลยตะโกนเรียกเอ็กเนาะบอกให้เอ็กเนี่ยหยุดทำแบบนี้ควบคุมตัวเองได้ไหม ควบคุมตัวเองหน่อยสิแต่ภาพที่นายเอกเห็นเนี่ยก็คือไอเอ็กอะกำลังนั่งร้องไห้อยู่เหมือนกับว่านางเนี่ยรู้สึกไม่ดีอะไรสักอย่างพวกสลามเยลลี่ร่างโคลนเนี่ยก็เข้าไปที่ตัวนายเอกแล้วก็จับตัวนายเอกพันธนาการเอาไว้แล้วก็บอกกับนายเอกไปเนาะว่าจะไม่ให้พี่หนีไปไหนอีกแล้วร่างโคลนทั้งสองร่างเนี่ยก็ล็อกตัวนายเอกเอาไว้แล้วก็เหมือนกับว่าจะพยายามกลืนกินตัวนายเอกหวังอีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยตะโกนสุดชีวิตเลยเนาะบอกให้เอ็กเนี่ยตื่นแล้วก็อย่าทำแบบนี้แต่ก็ดูเหมือนกับว่าการตะโกนของนายเอกเนี่ยจะไม่ช่วยทำให้เอ็กตื่นเลยเอ็กมันก็ยังหลับแล้วก็ยังนั่งร้องไห้อยู่พวกสลามเนี่ยก็เข้าไปกัดกินความรู้สึกของนายเอกอะเนาะแล้วก็เข้าไปกัดกินความทรงจำทั้งหมดของนายเอกซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกอะสลบไปพอนายเอกตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็เห็นว่าเอ็กเนี่ยกำลังอยู่ตรงหน้าแล้วเอ็กเนี่ยก็กำลังมองไปข้างหลังนายเอกก็เลยลองมองไปดูเนาะปรากฏว่าพวกสลามพวกนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันโคลนร่างเป็นฉินเสียนใน2เวอร์ชันอะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือโคลนเป็นคนมาเลยนะพฤติกรรมนิสัยทุกสิ่งทุกอย่างคือฉินเสียนทั้งหมดแบบ 100% เป๊ะอะนายเอกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยถามเอ็กว่าเอาพวกเขากลับไปในร่างนายไม่ได้หรอทำไมถึงปล่อยให้พวกเขาอยู่เป็นตัวของตัวเองแบบนั้นล่ะเอ็กเนี่ยก็บอกไปว่าเหมือนจะทำไม่ได้แล้วอ่ะพวกเขามีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วหรือก็คือเป็นร่างอวตารของเอ็กเฉยๆเอ็กไม่สามารถเอามันกลับมาได้ไอ้พวกร่างอวตารของเอ็กเนี่ยก็ถามนายเอกไปเนาะว่าทำไมถึงทิ้งฉันทำไมถึงยอมตกลงไปในกองไฟและระเบิดร่างของตัวเองอีกร่างหนึ่งเนี่ยก็ถามไปเนาะว่าไหนบอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะเจอไม่เห็นจะเจอเลยโกหกตลอดเลยพี่อะนายเอกที่โดนคำถามของไอฉินทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยก็แบบพยายามจะปฏิเสธเนาะก็บอกไปว่าก็มันเป็นเรื่องจำเป็นนายเอกเนี่ยก็ส่งซิกให้เอ็กซ์ช่วยหน่อยทำยังไงก็ได้ให้ร่างคนน่ะกลับไปแต่ก็ดูเหมือนว่าเอ็กซ์จะทำอะไรไม่ได้จริงๆนายเอกเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องเนาะเพราะกะว่าจะแบบไปพักผ่อนเพราะรู้สึกว่าเหนื่อยความจริงแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นหรอกแค่อยากจะหนีปัญหาไอฉินทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยก็ตามมาฉินคนที่เป็นน้องเนี่ยก็เข้ามาเนาะแล้วก็บอกไปว่าผมคิดถึงพี่จังเลยพี่เลิกหยิ่งใส่ผมสักทีถ้าพี่หยิ่งใส่ผมเนี่ยผมจะแกล้งพี่นะพี่อย่าลืมนะว่าพี่เนี่ยสัญญาอะไรไว้กับผมนายเอกเนี่ยมันก็เลยหัวเราะแบบหัวเราะแห้งๆอะเนาะไอชินอีกคนนึงที่เป็นชินบอดี้การ์ดเนี่ยก็เลยมาตบหน้าไอชินคนน้องแล้วก็บอกไปว่าอย่ามายุ่งกับลอร์ดซิตี้ของฉันนะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำให้เรารู้เลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชินเหมือนกันแต่ก็คือไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วก็ไม่กินเส้นกันสุดๆทั้งสองคนเนี่ยก็ตบตีกันเพื่อหวังว่าจะได้คุยกับหวังอีนายเอกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้ทั้งสองคนเนี่ยสงบสติอารมณ์ก่อนนะเนาะเพราะว่าตอนนี้ฉันก็ปวดหัวคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันไอเอกที่เห็นว่านายเอกเนี่ยกำลังเครียดๆก็เลยเดินเข้าไปหาเนาะแล้วก็บอกกับนายเอกไปว่าถ้ามนุษย์ปวดหัวเนี่ยมนุษย์ให้เอกช่วยก็ได้นะเดี๋ยวเอกจะทำให้มนุษย์ผ่อนคลายเองแล้วเอกเนี่ยก็ไปจูบนายเอกอะเนาะคือด้วยความที่นายเอกกับเอกเนี่ยมันจูบกันมาแบบตั้งแต่แรกๆแล้วอะนายเอกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบการจูบมันคือการคุกคามอะนายเอกก็เลยชินกับการที่ไอเอกมาจูบซึ่งใครจะเชียร์ฉินเวอร์ชันน้องหรือว่าฉินเวอร์ชันบอดี้การ์ดเนี่ยก็แล้วแต่แต่ว่าฉันเนี่ยเชียร์ฉินเวอร์ชันสลามเอ็กคือถูกต้องที่สุดหนุ่มผมยาวถึงกลางหลังนี่แหละคือความสวยและร่างสลามเอ็กเนี่ยคือเสี่ยวที่สุดเสี่ยวกับร่างบอดี้การ์ดอีกสำหรับฉันฉันเชียร์ร่างนี้ก็หลังจากที่เจ้าสลามเอ็กเนี่ยก็จูบกับหวังอีไปพวกฉินมันก็ไม่ยอมพวกฉินมันก็มีความรู้สึกว่าถ้าเจ้านั่นจูบพี่ได้เนี่ยผมก็ต้องจูบได้สิอีทั้งสองคนเนี่ยมันก็จะแย่งกันจูบนายเอกนายเอกก็คิดในใจเนาะว่าแบบนี้ต้องลำบากตายแน่เลยฉันว่าแบบนี้ไม่โอเคแน่ๆไอ้สลามเอ็กเนี่ยที่อ่านความรู้สึกของนายเอกออกแล้วรู้สึกว่านายเอกกำลังไม่โอเคกับสิ่งนี้ก็เลยสลายไอ้พวกร่างโคลนนั้นทิ้งอะเนาะนายเอกที่เห็นอย่างนั้นก็เลยบอกไปว่าไหนว่าทำไม่ได้ สลามเอ็กเนี่ยก็เลยบอกไปว่าผมก็แค่โกหกน่ะนี่คืออีกหนึ่งวิธีการเรียนรู้การโกหกผมเริ่มโกหกเป็นแล้วนะเอ็กรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้หวังอีจะไม่ชอบที่มีคนอยู่เยอะๆเอ็กเนี่ยก็เลยสลายพวกเขาออกนายเอกเนี่ยก็เลยขอบคุณเนาะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลยไอเอ็กเนี่ยก็เลยเข้าไปใกล้นายเอกแล้วก็ขอจูบนายเอกรอบนึงอะเนาะนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกกับเอกว่าแบบอย่าทำแบบนั้นเถอะแต่เอกอะมันก็ไม่ยอมเนาะเพราะว่าเอกมันก็ได้เรียนรู้วิธีการขัดขืนแล้วแต่ดูเหมือนกับว่านางจะใช้ผิดสูตรอะนางก็ขัดขืนโดยการที่ฉันจะจูบเธอแล้วก็ขัดขืนโดยการที่ฉันอยากจะจูบไอเอ็กเนี่ยมันก็เลยจูบกับนายเอกอะซึ่งรอบนี้เนี่ยนายเอกก็ปล่อยให้เอกจูบอะนะจูบไปจูบมาอยู่ดีๆความทรงจำของนายเอกที่มีไอฉินเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ที่นายเอกไม่เคยเจอมาก่อนอะก็ผุดขึ้นมามันเหมือนกับว่าฉินคนนี้เป็นฉินตัวจริงจากโลกอะความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เป็นระบบอะแต่เขาเป็นมนุษย์จริงๆนายเอกที่อยู่ดีๆก็มีความทรงจำแบบนั้นขึ้นมาในหัวเนี่ยก็เลยผลักเอกออกอะเนาะแล้วก็ถามเอกไปว่าเมื่อกี้นายจะทำอะไรนายต้องการจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำฉันอย่างนั้นหรอไอเอกก็บอกว่าเอกไม่มีพลังแบบนั้นหรอกนะมนุษย์เป็นอะไรหรือเปล่านายเอกก็เลยบอกกับเอกไปว่าเหมือนเมื่อกี้มีความทรงจำอะไรสักอย่างเข้ามาที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนไม่รู้ว่าคือความทรงจำอะไรอะเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้เถอะนะฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยจากการที่นายกัดกินความรู้สึกของฉันไอเอกเนี่ยก็เลยขอโทษนายเอกเนาะที่แบบทำตัวให้เป็นภาระนายเอกเนี่ยก็เลยถามเอกไปตรงๆเลยเนาะว่าทำไมนายถึงชอบฉันเหรอทำไมนายถึงอยากจะจูบฉันฉันไม่เห็นจะเข้าใจจริงๆเลยไอเอกเนี่ยก็เลยบอกไปว่าไม่รู้สิเอกอ่านในหนังสือเขาบอกว่านี่คือโชคชะตาหรือเปล่าบางทีสิ่งที่เอกอยากจะทำกับหวังอีอาจจะไม่ใช่ความรักแต่มันคือโชคชะตาเอกแค่รู้สึกว่าเอกต้องทำและเอกเนี่ยมันก็ทำทรงเหมือนกับว่ามันจะจูบนายเอกอีกรอบหนึ่งอะเนาะนายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยชกแล้วก็บอกว่าถ้าฉันไม่อนุญาตให้จูบก็ห้ามจูบโอเคไหมไอเอกเนี่ยก็เลยพยักหน้านายเอกที่ดิ้นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปว่าถ้านายมั่นใจจริงๆว่ามันคือโชคชะตางั้นฉันก็จะลองดูแล้วกันว่านายจะคงมันเอาไว้ได้นานแค่ไหนหวังว่าเนื้อเรื่องรอบนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนเหมือนในเรื่องอื่นๆนะเอ็กเนี่ยมันก็บอกไปว่าผมก็จะพยายามเรียนรู้เรื่องของหวังอีแล้วก็จะเรียนรู้เรื่องของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่ไหนนายเอกกับเอ็กเนี่ยก็เลยหัวเราะเนาะอยู่ดีๆทั้งสองคนเนี่ยก็แบบเข้ากันแบบน่าเหลือเชื่อนายเอกเนี่ยก็เลยถามเอ็กไปเนาะว่าเอ็กเนี่ยมีความทรงจำของชินนะทั้งสองเวอร์ชันเลยใช่ไหมเอ็กเนี่ยก็ตอบไปว่าใช่ตอนนี้ได้มาทั้งสองคนเลยเข้าใจทั้งหมดเลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพวกเขานายเอกเนี่ยเลยถามไปว่าแล้วฉินคนก่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรอหลังจากที่ฉันระเบิดตัวเอ็กเนี่ยก็บอกไปว่าเขาเนี่ยก็ไล่ฆ่าฟันซอมบี้จนซอมบี้เนี่ยหมดไปจากโลกนี้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเขาเนี่ยซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่มีให้กับคุณเขาคือ Royalty Dog ตัวจริงนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยหัวเราะเนาะแล้วก็บอกไปว่านั่นแหละฉินเสียนที่ฉันรู้จักหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาใน 2-3 วันตอนนี้เอ็กเนี่ยก็สามารถแปลงตัวเป็นมนุษย์แบบโคลนตัวเองอะแทบจะ 100% แล้วคือสามารถเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนผมได้อะไรอย่างเงี้ยแบบแทบจะ 100% เลยเอ็กเนี่ยก็มาทำงานกับนายเอกอะเนาะเพราะว่าเอ็กมันไม่ได้มีบทบาทในโลกระบบเรื่องเนี้ยแล้วนายเอกก็จะซ่อนนายเอกตลอดก็คงจะไม่ได้นายเอกก็เลยให้เอกปลอมตัวแล้วก็มาทำงานกับฉันสิอะไรประมาณนี้เจ้าแมวที่เห็นเนี่ยก็คืองงมากเลยว่าแบบฉินมาอีกแล้วเหรอแล้วเขามาได้ยังไงนายเอกก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันเกิดเรื่องพวกนี้ได้ยังไงก็แปลว่าคงต้องแบบดูไปยาวๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะแล้วเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามชมต่อได้ใน EP หน้าเลยสำหรับวันนี้เนี่ย NOAH-BL ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า